ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายประจำวันเสาร์ซึ่งสิ้นสุดไประยะหนึ่งนั้น ครั้นพ้นฤดูฝนแล้วเราก็ตั้งต้น กันใหม่อีก โดยเริ่ม ตั้งแต่ วันนี้ไป นับว่าเป็น งวดใหม่ สำหรับปี 2527 และคิดว่าจะบรรยาย ให้เป็นพิเศษกว่า ทุกงวด ที่แล้วมา เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า ได้บรรยายสิ่งต่างๆมา มากมายแล้ว วันนี้ควรจะ สรุปเรื่อง ทั้งหมดนั้นให้เป็นใจความสั้นๆและเป็นใจความที่สำคัญ ถ้าไม่เข้าใจก็อยากจะบอกว่าบรรดาเรื่องทั้งหลายทั้งหมด ที่บรรยายกันมาเป็นปีๆแล้วนั่น มันสรุปลงไปได้ เพียงคำเดียวว่าบรรยายเรื่อง จิตตภาวนา จิตตภาวนาแปลว่าการทำจิตให้เจริญ นี่ก็อย่างหนึ่ง หรือจะเรียกว่าสมาธิภาวนา นี่แปลว่าการทำให้เกิด คุณค่า ด้วย อำนาจของสมาธิ คือใช้สมาธิทำให้เกิด คุณค่าต่างๆ จะเรียกว่าจิตตภาวนาก็ได้เพราะว่ามันต้องทำ ด้วยจิตที่เจริญ จึงเรียกว่าทำด้วย สมาธิ เพราะทุกอย่างนั้นต้องทำด้วยจิตที่เป็นสมาธิ ถ้าว่าแยกออกไปอีกมันก็กลายเป็นเรื่องสมถะคือทำในส่วนจิต และเป็นเรื่องวิปัสสนามันทำในส่วน ที่เป็นปัญญา ถ้าไม่เข้าใจถ้อยคำเหล่านี้ดีๆดูจะปนกันหมดปนกันยุ่ง ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ มากมาย หลายซับหลายซ้อนอะไร หมายถึงว่าเราทำให้เกิดคุณประโยชน์ โดยอาศัย การทำจิต ให้เป็นสิ่งที่สามารถ ทำได้ คือเป็นสมาธิแล้วก็ทำได้ ทำสิ่งที่มนุษย์ควรจะได้รับทุกอย่างทุกประการ ในส่วนนี้ควรจะเห็นกันเสียทีหนึ่งก่อนว่า ไม่ว่าเรื่องอะไร ในของมนุษย์เราในโลกนี้ มันต้องทำ ด้วยจิต หรือแก้ปัญหาด้วยจิต เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าทุกเรื่องมันขึ้นอยู่กับสิ่งสิ่งเดียวคือจิต แม้วัตถุทั้งหลาย แสนจะมากมายมันก็อยู่ใน อำนาจของจิตนี่จิตเป็นสิ่งที่กำหนด จึง เรียกว่าทุกสิ่ง ขึ้นอยู่กับจิต เมื่อจะทำกับทุกสิ่ง มันก็ทำกับสิ่งที่เรียกว่าจิตนั่นแหละสิ่งเดียวก็พอ ทีนี้ มันก็มีแยกเป็นว่าถ้าทำ ในส่วนให้เกิดกำลังขึ้นมาเรียกว่าสมถะ ทำให้เกิดความรู้ขึ้นมาก็เรียกว่าวิปัสสนา ทีนี้เราก็บรรยายกันมามากแล้วและนานแล้ว มาถึงยุคสมัย ที่เจริญ ด้วยวิชาความรู้ ใน ระบบที่เรียกว่ายุค ปรมาณู คือรู้อะไรมาก เกี่ยวกับไอ้สิ่งที่ประกอบกันขึ้นเป็นโลก แต่เรามาเห็นว่า เราควรจะเพ่งเอาความหมาย ของสิ่งที่เรียกว่า ปรมาณู นั่น ให้ มีความสำคัญตรงที่ว่า มันรุนเร็วมันรุนแรงมันรวดเร็ว มันกว้างขวาง ความหมายของคำว่าปรมาณูที่เราเข้าใจกันอยู่พอใจจะ ใช้มันนะคือมันรวดเร็วรุนแรงกว้างขวาง แล้วก็ทันแก่เวลา และแก้ได้ทุกปัญหา เมื่อมาถึงยุคปรมาณูเช่นนี้ เราก็ควรที่จะมีธรรมะ ที่เข้ารูปกัน สมกัน เลยคิดว่าการบรรยาย3 เดือนชุดแรกนี้จะให้ชื่อ ว่า สมถวิปัสสนา แห่งยุค ปรมาณู ฟังดูไม่ดีก็คล้ายกับเป็นเรื่อง อวดดีหรืออวดบ้า ได้ทั้งสองอย่าง แต่ที่จริงนั้นอยากจะให้มันตรงกับยุค ที่สุดเท่าที่จะทำได้ จึงให้ชื่อคำบรรยายชุดแรกนี้ว่า สมถวิปัสสนา แห่งยุคปรมาณู โดยที่จะตั้งใจ ที่สุดพยายามที่สุด ให้มันเกิดผล ตรงตามนี้ แต่ก็เป็นเรื่องยาวเป็นเรื่องยาวฉะนั้นดังนั้นจึงต้องแบ่งเป็นตอนๆไปตามลำดับ ใน ครั้งแรกนี่ คือวันนี้จะกล่าวโดยหัวข้อย่อย ของเรื่องว่า ทำไมจึงต้องมีจิตตภาวนา เราจะต้องการจะพูดเรื่องสมถวิปัสสนาทั้งหมดแต่ในตอนต้นที่สุดก็จะพูด เหตุผล ที่ว่าทำไมจึงต้องพูดเรื่องนี้ หรืออีกทางหนึ่งมันก็เหมือนกับโฆษณาชวนเชื่อ เพราะเมื่อแสดงถึงประโยชน์อันเพียงพอแล้วมันก็ทำให้คนเขาตั้งใจ หรือสนใจที่จะฟังหรือจะปฏิบัติตามทำไมจึงต้องมีจิตตภาวนา คือทำจิตให้เจริญ ก็อย่างที่พูดแล้วว่ามันต้องทำจิตให้เจริญ มันจึงจะทำอะไรต่อไปได้ ด้วยจิตที่เจริญแล้ว ที่จิตเจริญแล้วนั่นมันเจริญด้วยอาการสองอย่างคืออย่างสมถะ และอย่างวิปัสสนา และโดยเหตุที่ต้องทำจิตให้เป็นสมาธินั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านจึงเรียกการ ประพฤติกระทำทั้งหมดนี้ว่าสมาธิภาวนา คือการทำความเจริญด้วยจิตที่เป็นสมาธิ เราไม่อาจจะสร้างความเจริญใดๆให้แก่ชีวิตได้ โดยไม่อาศัยจิตที่เป็นสมาธิ ต้องอาศัยสมาธิเป็นเครื่องสร้างความเจริญดังนั้นจึง เรียกรวมไปซะเลยว่าสมาธิภาวนา การทำความเจริญ โดยอำนาจของสมาธิ ทีนี้ก็อยากจะพูดสรุปใจความ สั้นๆด้วยคำสั้นๆให้เป็นที่เข้าใจไว้ กันเสียแต่เบื้องต้น คือจะจับฉวยเอาได้ง่ายที่สุด ข้อนี้ก็คือข้อที่ว่า เรื่อง บำเพ็ญทางจิตใจทั้งหมดทั้งสิ้น <laughs> ก็ดี หรือเรื่อง พระพุทธศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้น อันมหาศาลนั่นก็ดี ที่แท้ มันพูดได้ ด้วยคำเพียงสองคำ ฟังดูให้ดีว่าพูดได้ด้วยคำเพียงสองคำ ก็คือความทุกข์คำหนึ่ง มันก็ดับสนิทแห่งความทุกข์อีกคำหนึ่ง ความทุกข์คำหนึ่งความดับแห่งทุกข์คำหนึ่งเป็นสองคำ มันไม่มีเรื่องอะไรนอกจาก เรื่องที่สรุปลงไปได้ในคำสองคำนี้ แต่ที่นี่มันยังฟังยาก อาจจะพูดขยายความออกไปอีกนิดหนึ่งว่ามันพูด ได้ด้วยคำ สองประโยคสั้นๆว่าคนเกิดมาโง่ แล้วก็เป็นทุกข์นะคน เข็ดหลาบหายโง่ แล้วดับทุกข์ สองประโยคเท่านั้นแหละว่าคนเกิดมาโง่ แล้วก็เป็นทุกข์ ต่อมาเข็ดหลาบหายโง่ แล้วก็หมดทุกข์ เรื่องมีเท่านี้ ฟังดูเหมือนกับบ้า ว่าพระพุทธศาสนาธรรมะทั้งหมด เรื่องปฏิบัติทั้งหมดมันอยู่แค่ว่าสองประโยคสั้นๆคนเกิดมาโง่แล้วเป็นทุกข์ ต่อมาเข็ดหลาบหายโง่แล้วก็ดับทุกข์มันมีเท่านี้ 84,000 ธรรมขันธ์มันก็มีสั้นๆเพียงสองประโยคเท่านั้น ขอจำไว้เถอะอันนี้จะช่วย ประกันความฟั่นเฟือ ต่างๆ ที่ไม่รู้ว่าธรรมะอะไรมากมายเหลือเกินไม่รู้หน้ารู้หลังรู้ต้นรู้ปลาย ก็คนมันโง่เองนี่จะทำอย่างไรได้ เกิดมาแล้วโง่แล้วเป็นทุกข์ ที่ประโยคหนึ่ง ต่อมามันเข็ดหลาบความทุกข์เนี่ยแล้วมันหายโง่แล้วมันก็ดับทุกข์ ถ้าได้ฟังเรื่องอะไรอะไรก็ให้มันสรุปลงได้ในสองประโยคนี้ เรื่องทำจิต จะเจริญสมาธิภาวนา นั่นก็คือเรื่อง ทำให้หายโง่และดับทุกข์ ถ้าไม่มีสิ่งนี้มันก็โง่และเป็นทุกข์ อ้าวขยายความให้อีกหน่อยก็ว่า เกิดมา แล้วมันโง่ แล้วมันก็ยึดถืออะไรอะไรรอบตัวนะว่าเป็นตัวตนว่าเป็นของตน มันก็มีความทุกข์อย่างไม่รู้ตัว ทุกข์มากๆอย่างที่ไม่รู้ตัว นี่ตอนหนึ่งนะจิตมันโง่ยึดอะไรเป็นตัวตนแล้วก็เลยเป็นทุกข์อย่างไม่รู้ตัว นี่ประโยคหนึ่ง นี่ต่อมามันหายโง่ มันไม่ยึดอะไรเป็นตัวตนอีกมันก็ไม่เป็นทุกข์ แล้วก็รู้สึกตัว นี่ประโยคมันก็ขยาวไปใช่ไหมฟังดูให้ดี เท่านี้จบเรื่อง <laughs> จบเรื่องวิปัสสนาจบเรื่องพุทธศาสนาจบเรื่อง ที่ต้องเรียนต้องรู้ต้องปฏิบัติ ทีนี้ก็พูดขยายความออกไปอีกนิดหนึ่งอีกประโยคสองประโยคนี้ว่า <coughs> เราเกิดมาจากท้องแม่ จิตเกลี้ยง ไม่โง่ไม่ฉลาด ตัวมันตามธรรมชาติเนื้อหนังล้วนๆเกิดมาจากท้องแม่จิตเกลี้ยง แต่มันยังอยู่ในสภาพที่ อาจจะสกปรกได้สกปรกด้วยความโง่ มันยังอยู่ในสภาพที่สกปรกด้วยกิเลสได้มันเคยสกปรกและโง่และเป็นทุกข์ ทีนี้ต่อไปก็เริ่มรู้จัก คิดนึกศึกษาสังเกต ก็พัฒนาจิต กันเสียใหม่ ให้เป็นสภาพเกลี้ยงแท้จริงชนิดที่กลับสกปรกไม่ได้ มันก็เลยสกปรกอีกไม่ได้มันก็ไม่โง่และไม่เป็นทุกข์ ตรงนี้คนเขา โง่อย่างไรคนโง่มันจะพูดว่า ถ้าบริสุทธิ์มาแต่ในท้องแล้วมันจะมาเศร้าหมองอย่างไรได้ มันใช้คำผิด เกิดมาจากท้องแม่นั้นมันไม่ได้บริสุทธิ์ชนิดที่ว่า บริสุทธิ์เด็ดขาดมันเป็นแต่เพียงไม่มีสกปรกไม่มีโง่ยังไม่เกิดเรื่องโง่ มันเกลี้ยงมาอย่างนั้น แต่เกลี้ยงอย่างนั้นเป็นธรรมชาติชนิดที่ จะรับเอาความโง่ เอาความปรุงแต่งอะไรให้มาเป็นความโง่และเป็นความทุกข์ได้ มันจึงบริสุทธิ์เพียงแต่ว่ายังไม่มีอะไรไปรบกวน ถ้ามีอะไรไปรบกวนมันก็ไม่บริสุทธิ์แล้วมันก็โง่แหละเป็นทุกข์ <coughs> ทีนี้เราก็มามองเห็นข้อนี้แล้วก็พัฒนาจิต โดยวิธีที่ให้ เกลี้ยงที่เด็ดขาดให้บริสุทธิ์เด็ดขาด กลับโง่กลับเศร้าหมองอีกไม่ได้ หลุดพ้นความทุกข์เป็นการถาวร ความสำคัญที่สุดมันอยู่ตรงที่ว่าจะต้องพัฒนามันพัฒนาจิตนี่นะ ให้มันเกลี้ยง ชนิดที่กลับไปสู่ความสกปรกอีกไม่ได้ที่ติดมาจากท้องแม่นั่นมันเพียงแต่เกลี้ยงชนิดที่กลับไปสกปรกได้ที่มาพัฒนาโดยวิธีจิตตภาวนาเนี่ยจนในที่สุดมันเกลี้ยงชนิดที่กลับไปสกปรกอีกไม่ได้ มันก็เกลี้ยงตลอดกาลจนเป็นพระอรหันต์ไป ดังนั้น <coughs> สิ่งที่เรียกว่าจิตตภาวนานั่นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้จิต ที่มันเกลี้ยงชนิดที่ไม่เด็ดขาดกลายเป็นจิตเกลี้ยงชนิดที่เด็ดขาด ไม่รับเอาสิ่งสกปรกอีกต่อไป เรื่องมันจึง ลึกซึ้งสุขุม มากทีเดียวเราจะต้องไม่ทำเล่นกับเรื่องนี้ คือเรื่องที่ทำจิตให้กลับให้บริสุทธิ์ให้เกลี้ยงชนิดที่กลับสกปรกเศร้าหมองไม่ได้นะมันไม่ใช่เรื่องเล็ก ทีนี้คำพูดที่ยืดยาวนะ มันก็มีอยู่ตรงนี้ ว่าวิธีอย่างไรที่จะทำให้จิตมัน เกลี้ยงหรือบริสุทธิ์ถาวร แต่ตัวเรื่องนะมันมีนิดเดียวเหมือนอย่างที่ว่ามาแล้ว ขอทบทวนทีว่าเรื่องมีนิดเดียวมีนิดเดียวว่าคนเกิดมาโง่แล้วเป็นทุกข์ ต่อมาฉลาด แล้วก็ไม่เป็นทุกข์ จบ เรื่องจบกลับบ้านได้ เรื่องมันมีเท่านี้ว่ามันเกิดมาโง่แล้วเป็นทุกข์ ต่อมามันหายโง่แล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์ ที่เกิดมาโง่นั่นคือมันมา ยึดมั่นถือมั่นนั่นนี่เป็นตัวตนเป็นของตนเพราะมันไม่มีความรู้เรื่องนี้ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีความรู้เรื่องเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติมาแต่ในท้อง พอเด็กออกมามันก็โง่ ไม่รู้อะไรอ่ะ ก็จับฉวยนั่นนี่เป็นตัวตนเป็นตัวกูเป็นของกูทั่วไปหมดนี่คือโง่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  ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนของตน จนเป็นคนโง่ ในความโง่นี่ไม่ใช่มันโง่เฉยๆมันโง่ที่ทำให้เกิดความหนัก เพราะยึดถือแล้วเกิดทนทรมานเพราะหนัก แล้วก็เป็นทุกข์ ผลของความโง่ เกิดมาโง่แล้วก็ยึดถือ ก็ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะการยึดถือ อ้าวทีนี้ขั้นยึดถือแบบโง่และเป็นทุกข์หนักเข้าหนักเข้ามันก็รู้สึก เจ็บปวดรู้สึกเข็ดหลาบ รู้สึกไม่อยากจะเป็นเช่นนั้นอีก เมื่อค้นหาหนทาง ชนิดที่ไม่ต้องโง่ คือรู้ตามที่ เป็นความจริงของธรรมชาติว่า อย่าไปยึดถืออะไรเข้าไปยึดถืออะไรแล้วสิ่งนั่นแหละมันกัด ไปยึดถืออะไรว่าเป็นตัวตนของตนแล้วสิ่งนั่นแหละมันจะกัด อย่างนี้มันค่อยๆสังเกตเห็นได้เองเป็นสันทิฏฐิโกเห็นได้เองมากขึ้นมากขึ้นตามเวลาที่มันล่วงไป จนในที่สุดมันหายโง่ ไม่ยึดถืออะไร ว่าเป็นตัวตนมันก็ไม่เป็นทุกข์ ในที่สุดก็เป็นพระอรหันต์ เรื่องมันก็จบ นี่เรื่องที่จะทำให้หายโง่กันตอนนี้แหละ มันพูดกับคนโง่นี่ มันก็ต้องพูดมากสิเรื่องมันก็เลยมาก เพราะพูดกับคนโง่กว่ามันจะหายโง่ กว่ามันจะรู้จักว่าไม่ยึดถือ กว่าจะรู้สึกว่ายึดถือแล้วเป็นทุกข์ไม่ควรจะยึดถือตอนนี้ก็ต้องพูดกันมาก เลยเรื่องมันมาก เป็นเรื่องรายละเอียดทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องใจความสำคัญอะไร มันสรุปอยู่ที่คำว่าไม่ยึดถือ แต่จะไม่ยึดถือนะจะทำได้อย่างไรเนี่ยมันเลยต้องพูดกันมาก จิตจะหายโง่ได้ โดย การกระทำอย่างไร นั่นแหละคือการกระทำที่เรียกว่าสมถะและวิปัสสนา หรือจะเรียกให้สั้นว่า สมาธิภาวนา เรียกให้สั้นก็ไปอีกก็จะเรียกว่า จิตตภาวนา เพราะคำพูดเหล่านี้ ฟังกันไม่ค่อยถูก จึงเกิดความสับสนขึ้นในหมู่คนที่ฟังไม่ถูก ถ้ามันฟังถูก มันก็จะลงกันสนิท ไม่สับสนไม่ขัดแย้งกันไม่อะไรกัน เราจะเรียกได้คำสั้นสั้นที่สุดว่าจิตตภาวนา การปฏิบัติทั้งหมดนี้จะเรียกสั้นที่สุดว่าจิตตภาวนา คือการทำจิตให้เจริญ จิตมันยังไม่เจริญมันเหมือนกับเมล็ดพืชยังไม่ได้เพาะไม่ได้ปลูกไม่ได้ รดน้ำพรวนดินจิตมันยังไม่เจริญ เดี๋ยวนี้เอามาเพาะ ให้งอกรดน้ำพรวนดินบำรุงจนมันเจริญจนออกดอกออกผล ทำกับจิตอย่างนี้เราก็เรียกว่าจิตตภาวนา <coughs> ทีนี้จิตเนี่ยเมื่อได้ทำเป็นอย่างนี้แล้ว มันก็สามารถทำความเจริญ ทุกอย่างที่มนุษย์ควรจะต้องการ ด้วยคุณสมบัติอันหนึ่งของมันคือสมาธิ จิตที่อารมณ์ดีแล้วอย่างนี้มันมี สิ่งที่เรียกว่าสมาธิเกิดขึ้น โดยอำนาจของสมาธินี่เราจะทำความเจริญตามที่มนุษย์ต้องการอย่างไรก็ได้ เลยเรียกทั้งหมดนี้ว่าสมาธิภาวนา กล่าวโดยย่อที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก็ว่า มีความสุขกันทันทีที่นี่เดี๋ยวนี้ก็ได้นี่ ก็เป็น ผลอย่างหนึ่งมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์กันก็ได้นี่ก็อย่างหนึ่ง มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไม่ทำอะไรผิดในชีวิตประจำวันนี่ก็ได้ อย่างหนึ่งและในที่สุดทำอาสวะหมดสิ้นไม่มีเหลือ อันสุดท้าย สูงสุดเหลือประมาณ ด้วยจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยทำให้เกิดผลเกิดประโยชน์ได้ ทุกอย่างทุกประการอย่างที่ว่ามานี้